สิ่งที่ชาวพุทธบ่ทันเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ก็คือคำว่าปล่อยวาง เฮาเคยได้ยินบรรพชิตเพิ่นเว้าว่า ให้ปล่อยวาง บ่ให้คิด ปล่อยวางซะ บ่ต้องคิด คำว่าบ่คิดนั่น มันหมายถึงอิหยัง คำว่าปล่อยวางนั่น มันหมายถึงอิหยัง นี่แหละครับ จั่งว่าผมกำลังจะกินกาแฟ แต่ว่าอยากคุยกับพี่น้อง ให้เข้าใจเรื่องนี้ครับ คำว่าปล่อยวางบ่ให้คิดนั่น เฮาจะบ่ได้สาระจากพระธรรมเลยครับ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนั้น ตรัสรู้ด้วยปัญญาครับ ถ้าบ่มีปัญญา เพิ่นก็สิบ่ฮู้อิหยัง ก็จะบ่ฮู้ความจริง บ่ฮู้อิหยังเลยนั่นล่ะ ถ้าเฮาเอาคำว่าปล่อยวางบ่ต้องคิด ไปบอกเด็กน้อยว่าจั่งซี้ บ่ให้เขาคิด เด็กน้อยผู้นั้นก็เป็นคนที่เชื่อฟังแล้วก็ทำตาม เด็กน้อยผู้นั้นก็จะเป็นคนโง่ไปอัตโนมัติ นี่ล่ะ คำคำนี้มันอันตราย เพราะฉะนั้น ผมถึงเป็นห่วงครับ คำว่าปล่อยวางมันหมายถึงอิหยัง คำว่าปล่อยวางมันหมายถึงวางความเห็นผิดถิ่มครับ อันใดมันผิดเฮาก็วางมันถิ่ม กินกาแฟตอนเที่ยงครับพี่น้อง กาแฟดำ บาดนี้ธรรมะนั่นมันเป็นสิ่งที่รู้ยากครับพี่น้อง ทุกท่านทุกนาม น้องนุ่งมิตรสหาย เพื่อนฝูงทั้งหลาย ถ้าเฮาบ่เข้าใจความจริงจริงๆ นั่น เฮาจะไห้นำกันครับ เฮาจะโศกเศร้าเสียใจอาลัย ใส่ชุดดำ แล้วก็มาหากันครับ การที่มาหากันตอนผู้หนึ่งนั่นสิ้นสุดไปแล้ว มันจะบ่เห็นกันเลยครับ ตลอดกาลนาน เพราะว่าเขาสิ้นสุดไปแล้วครับ ถ้าจะมาหากันนั่น ต้องมาหาตอนยังมีชีวิตอยู่ ตอนยังมีลมหายใจอยู่ จะเอาหยังให้กันกินก็เอาให้ตอนยังแข็งแรงอยู่ครับ บ่แม่นไปเข้าโรงบาลจั่งสิซื้อโอวัลตินไปให้ อันนั้นเขามาสิกินได้ครับ เฮาอย่าเฮ็ดจั่งซั้น มันคือจั่งเฮ็ดใส่กันครับ แนวนั้น มันหมายถึงผู้บ่มีปัญญา ถ้าจะให้กันก็คือให้ตอนกินได้ครับ ให้อิหยังกันก็ได้ นั่นล่ะ สิ่งที่มันบ่ถูกบ่ต้อง เฮาก็ปล่อยวางมันไปซะ นั่นคือความเห็นผิด เฮาอย่าไปไห้นำคนสิ้นสุดครับ เฮาปล่อยมันถิ่มซะ อันนั้นคือความเห็นผิด เฮาควรจะดีใจเขาไปเกิดใหม่นั่น เขาจะถึงสุคติภูมิอันสูงขึ้นนั่น เฮาควรจะดีใจ เฮาบ่ควรจะไปอาลัยนำเขาครับ คนที่จะสิ้นสุด ถึงเวลาเฮาก็จะสิ้นสุดคือกัน มันบ่แม่นแต่เขาครับ บ่มีผู้ใดจะอยู่ค้ำฟ้าได้ครับ มันมีแต่ผู้ถึงเวลาก็ต้องจากไป นี่แหละครับ จั่งว่าคำว่าปล่อยวางบ่ให้คิดนั่น มันเป็นคำที่เว้าง่ายแต่ว่าฟังยากครับ คำว่าปล่อยวางหมายถึงเฮาวางความเห็นผิดถิ่ม วางสิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ สิ่งที่บ่เป็นมงคลถิ่มครับ เฮาจับต้องเอาแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สิ่งที่มันเป็นมงคล แก่ตัวเฮาเอง และก็แก่ตัวครอบครัวเฮานั่นล่ะ วงศาคณาญาติเฮานั่นล่ะ อันใดมันบ่ถูกบ่ต้อง มันเป็นอัปมงคล มันเป็นหนทางลงสู่ที่ต่ำ เฮาก็อย่าไปเฮ็ดครับ อันนั้นคือวางมันถิ่ม บ่แม่นบ่ให้คิดเด้ครับ บาดนี้เฮาฮู้จักบ่ว่าคิดหมายถึงอิหยัง คิดนั่นมันบ่แม่นเฮาคิดครับ มันเป็นธรรมะ คิดก็มีจริงครับ มันเป็นเจตสิกครับ มันบ่แม่นเฮา มันเป็นนามธรรม ตัวเฮานั่นบ่มีครับพี่น้อง ตัวเฮานั่น เฮาอยู่หลังฉากครับ เฮาบ่แม่นอยู่หน้าฉาก เขาเจ้านั่นเป็นตัวแทนเฮาครับ รูปธรรมกับนามธรรมนี่เป็นตัวแทนเฮาซื่อๆ เป็นตัวเป็นกับเป็นตัวตายครับ มีสองตัว ตัวตายก็คือตัวเกิดสืบต่อ ตัวเป็นก็คือคำเว้าที่ดับไปแล้วก็คือบ่กลับมาอีกเลย นี่คือตัวตาย มันบ่แม่นเฮาเว้าครับ มันบ่แม่นผมเว้า มันเป็นเสียง แข็งกระทบแข็งครับ นี่คือแก้วกาแฟตั้งแป้นนี่ครับ นี่ แข็งกระทบแข็งมันก็เกิดเป็นเสียงครับ ตีฆ้องตีกลองคือกัน นั่นล่ะ จั่งว่าให้ตีฆ้องตีกลองเพื่อหยัง เพื่อให้เห็นเสียง มันบ่แม่นเสียงเฮา มันบ่แม่นเสียงฆ้องเสียงกลอง เสียงนั้นมีจริง สนทนาสภากาแฟกะคร่าวๆ ประมาณนี้แหละครับ คำว่าปล่อยวางนั่นมันหมายถึงเฮาวางความเห็นผิดครับ อย่าไปไห้กับอันผู้เพิ่นสิ้นสุดครับ เพิ่นไปเกิดครับ บาดนี้เฮาก็ยังไปเฮ็ดประเพณีที่ผิดๆ นั่นหมายถึงเพิ่นสิกินได้จั่งใดครับ ลาบงัวเพิ่นก็กินบ่ได้ อิหยังเพิ่นก็กินบ่ได้ครับ ยังสิไปแต่งอันหม้อนึ่ง แต่งอันนั้นอันนี้ไปให้เพิ่นอยู่ มันเอาไปบ่ได้ครับ มันบ่มีเอาหยังไปได้ แม้แต่กระดูกเพิ่น เพิ่นก็ยังเอาไปบ่ได้ครับ บ่ว่าเจ้าสิเป็นไผก็อย่า ผมว่าสิลงก็ลงบ่ทันได้ครับ มันยังอยู่สูงอยู่ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องสนทนากันนี่แหละครับ เพื่อความเข้าใจ เพื่อเฮาจะบ่มืดมน เพื่อเฮาจะมีพระธรรมคำสอนเป็นที่พึ่ง ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง มันยาวเกินไป มันจะบ่ดี